อ้าวมาแล้วผมเป้าหมายของเรา รอมันเข้ามาครับ ยิง ปับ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 บู แตกไวไปไหมอ่ะ สองจึกเองนะ <laughs> 15,000โอ้โห
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกี่ยวเบ็ดโชว์อีกทุกวันเลยนะครับผมแม่ช่วงนี้ลงถี่นะโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มีทุนอยู่ 20,000 นะ ก็เข้ามาในห้องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เรือประจันบานนั่นเองบอสของด่านนี้นะ ก็จะมายิงบอสแหละแน่ๆนะผมเตรียมทุนมาหนักขนาดนี้ แต่ว่าผมจะเพิ่ม bet เป็น 30 นะ จะมายิงบอส 30 แต่ตอนนี้รอบอสอยู่ ก็ ยิงเล่นๆไปก่อนก็มาทักทาย โอ้โห ลูกเศรษฐีทั้งคู่ แม่งยิงลูกละ100รวยไปแล้ว อ้าวมาแล้วผมเป้าหมายของเรา เพิ่มเป็น 30 เรียบร้อย อยู่ไหนมาทางไหนมาทางไหนอ่ะมาทางบนขวาครับผม อ่ะยิงผิดตัวได้มา1,000โอเค รอมันเข้ามาครับ ยิง ปับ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 บู แตกไวไปไหมอ่ะฮะ <laughs> แตกไวไปไหมอ่ะ สองจึกเองนะ <laughs> 15,000โอ้โห เน็ตเน็ตครับผม 15,000แต่ยังไม่เลิกยังไม่เลิกคลิปมันไวไปเฮ้ยอย่างงี้มันไม่ได้นะครับผม โอเคเอางี้ เดี๋ยวเรามายิงลำต่อไปลำต่อไปยิงลำต่อไปแน่นอนครับผมไม่งั้นคลิปแม่งจบไวเพิ่งเปิดคลิปเสร็จ ยิงปุ๊บแม่งตายเลยเว้ย ลำต่อไปนะครับผม แต่ว่าลำต่อไปผมจะยิงแค่10พอนะครับผม แตกก็แตกไม่แตกก็ได้นะครับผมอ่ะทุนผมเลยนะครับผมจะไม่ให้เกินลดไป 30,000นะครับผม ถ้าเกิน 30,000ปุ๊บเลิกยิงโอเคไหม เพื่อที่จะเราจะได้ถอนออกมาใช้ได้ไง10,000อ๋อ10,000นี่มีการวางแผน ระหว่างนี้ก็ยิงตัวเล็กอ้าวมาแล้วครับผม 7,000นะครับผมจะยิงแค่ 7,000 นี้เท่านั้น ถ้าเกินกว่านี้ผมก็จะไม่ยิงแล้วนะครับผมจะถอนออกไป 10,000ถือว่าเจ๊ง 7,000 ก็ยังดีกว่าเสียหมดนะ ตอนนี้ทุกคนลุมยิงครับผม มีคู่แข่งลูกเศรษฐีช่วยผมยิงครับ แม่งยิงเท่าไหร่40ยัดเข้เอาเรื่อง เก่งจริงมึงยิง100ดิ <laughs> ถ้ามันเกิน 7,000 ผมก็จะไม่ยิงต่อนะครับลำนี้ ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะครับผม หรืออาจจะไม่มีใครได้ก็ได้นะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ตอนนี้ผมเหลือกระสุนอีกประมาณ 2,600 ครับ 2,600 2,600 2,000 ไม่น่าแตกแล้วมั้ง หรือจะไปแตกขอบๆหรือเปล่า ไม่แตกหรือเปล่า เหลืออีก 1,000 ครับผม กระสุนน่าจะสุดก่อนพอดี โอเค โอเค มันหลุดไปแล้วนะครับผม ปืนล็อกเป้าตอนนี้ไม่ยิงแล้ว เหลือ 30,000 อีก 400 นะครับผม ก็ไม่ยิงแล้วพอนะครับผม ถอน 10,000 นะครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะ โอ้โห ขอสปอนเซอร์เข้ามาแล้วจะยังมาถลุงเงินจากเว็บเขาอีกนะครับผม ลำนี้ผมก็ไม่ยิงแล้วนะผมก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
จุจุไม่อยากบอกแต่อยากโชว์